สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไต้หวันนะคะ แล้วเราก็ไปเที่ยวที่ซีเหมินติงมาค่ะ มีอะไรอยากจะอวดเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราไปเที่ยว popmart ที่ซีเหมินติงมาค่ะ บังหน้าไปเลย นี่ได้มา 3 กล่องค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง เต้นเต้นเต้น ตัวแรกนะคะ นี่น่ารักมาก เป็นน้อง Twinkle Twinkle นะคะ นี่ค่ะ ที่เราร้องให้เด็กฟังนะคะ Twinkle Twinkle Little Star นะคะ นี่ อันนี้กล่องที่1นะคะ กล่องที่2ก็เป็นน้อง molly ค่ะ อันนี้ตัวที่เขาโชว์ค่ะ น่ารักมากๆเลย เนี่ยค่ะ มีประมาณ 12 ตัวนะคะ เราจะมาสุ่มกันค่ะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะนี่ตัวที่2แล้วก็กล่องสุดท้ายเป็นน้อง carebear ค่ะ น้องเป็นพวงกุญแจนะคะ เราเห็นแล้วก็น่ารักค่ะ ไว้ห้อยกระเป๋า เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะคะ เราจะเอาไหนก่อนดี เอาไหนก่อนดี เอาอันไหนก่อนดี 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 เอาที่เราชอบมากที่สุด เอาอันนี้นะคะ twinkle ค่ะ เราจะมาลุ้นกันเปิดตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย อุ๊ย ได้แล้ว จะมาสุ่มกันค่ะ เราจะยังไม่มองการ์ดนะคะ เราจะยังไม่มองการ์ดนะคะ จับน้องก่อนค่ะ ตึง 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 เราจะยังไม่มองการ์ดนะคะ จับน้องก่อนค่ะ นี่ น้องมีหัวค่ะ <laughs> เอาละนะคะเพื่อน ตึง เราจะเห็นได้พร้อมกันนะคะ ติ้งน้อง อุ๊ย อุ๊ย นี่น้องอะไรอ่ะ อุ๊ย น้องเป็นเหมือนคุณหมอเลยค่ะ อุ๊ย มีตรงนี้ด้วยนะคะ อะไรอ่ะ น่ารักมากเลย อุ๊ย น้องแบบ น้องน่ารักอ่ะ เห็นไหม ตัวเองเห็นไหม นี่ ข้างหลังเขามีเขียนไว้ด้วยนะคะ เขียนว่าอะไร I will always be with you โอเค โอ้ย น้องน่ารักอ่ะ ไหนดูการ์ดสิ อ่ะ น้องมีอันนี้ด้วยค่ะ คืออะไรอะคะ
ต้องดูตัว
แต่อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ มันคือตัวไหน
คือตัวนี้
อ๋อ
ใส่มือ
ใส่ตรงไหนอะ เหมือนเอาไว้โชว์ข้างๆมั้ง
เพราะว่ามันมีมือ
เหมือนปีน้องเห็ดอะค่ะ น้องเห็ดเล็กๆมาให้ด้วย แต่ในกล่องก็เหมือนเขาจะเอาไว้ตรวจ มันจะมีกล่อง โอเค ตัวนี้จบไป นี่ค่ะ การ์ดน้อง การ์ดน้องเป็นแบบนี้
อ๋อวางข้างๆ
วางข้าง นี่ ข้างหลังก็เป็นนี้ โอเค ตัวที่สองจะเป็นน้อง molly นะคะ หรือว่าจะเป็น carebear ดี เอา carebear ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้จะยังไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมนะ ดูขึ้นนะ นี่ค่ะ ตัวน้อง น้องเป็นแบบนี้ นิ่มๆนะคะ น้องนิ่มๆค่ะ จะมาดูกันนะคะ จริงว้าได้น้องสีเหลือง ว้าว นี่มีน้องเป็นพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ เข้ากับโทรศัพท์เลย โทรศัพท์เราก็สีเหลือง โอ้ย น้องเป็นแบบนี้หรอ ดูหน้าน้องดิ ดูหน้าน้องสิคะ ยิ้มมุมปากกวนมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูการ์ดน้องสิ อันนี้ไม่ใช่ตัว Secret นะคะ เป็นตัวธรรมดา นี่สีเหลือง โอเค จบไปอีกหนึ่ง ตัวสุดท้ายค่ะ ของวันนี้นะคะ ของวันนี้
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 พรุ่งนี้
เราจะไม่รู้ว่า เรายังไม่กลับค่ะ เราจะยังไม่บอกว่ามันจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ จะมาเกะ molly กัน ตัวในที่เขาโชว์ค่ะ มันจะมี 12 ตัวแบบน่ารักมากทุกตัวเลย แล้วก็เลยอันนี้ให้คุณขนุนเขาหยิบมาให้เรานะคะ อันนี้เราไม่ได้หยิบเองนะ เราจะมาดูค่ะว่าจะได้สีอะไร เราจะยังไม่ดูการ์ดนะคะ จะหยิบขึ้นมาก่อน นี่ เป็นซีรีส์3นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ ตึ๊ด ลุ้นพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง เฮ้ย น่ารักมาก น้อง น้องสวย น
แบบไหน้
องสวยอะ เดี๋ยวมาดูข้างกล่องก่อน
อันนี้เหรอ
ใช่ มันคือตัวนี้
เดือนนี้
ไม่รู้แฮะ แต่ว่าไม่ใช่ Secret นะคะ ตาน้องสีเขียว ก็จะเป็นตัวนี้
ดูการ์ดดูการ์ด
ขอดูการ์ดก่อนนะคะ นี่เธอ น้องน่ารักมาก molly molly แย่งซีนสุดๆ นี่ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ติ๊ง เดี๋ยวจะพาน้องๆไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ